การไปบ้านปางสนุกในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การไปเที่ยวอย่างเดียว แต่พวกเรายังจะไปมอบของบริจาคและได้เรียนรู้วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของน้องๆ ที่อยู่ที่นั่น ที่บ้านปางสนุกที่เราจะไปพักกันคืนนี้ จริงๆแล้วมีชื่อว่า ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค ทิศเหนือติดกับจังหวัดตาก ส่วนทิศตะวันตกติดกับบ้านโตปอง จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา ภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงเชิงเขา ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนสลับภูเขาสูง เป็นป่าดิบและป่าเบญจพรรณ ที่นี่นั้นมีอากาศเย็น หน้าฝนมีฝนตกชุก หน้าแล้งนั้นมักจะมีฝุ่นควันจากการเผาป่า ที่นี่มีทั้งนักเรียนบ้านไกลที่อยู่ประจำ และนักเรียนบ้านใกล้ที่มักเดินทางมาโรงเรียนโดยการเดินเป็นส่วนใหญ่ ประชากรของบ้านปางสนุกนั้นมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ครัวเรือน ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า แต่ก็จะใช้ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และเครื่องปั่นไฟแทน ส่วนเรื่องน้ำดื่มน้ำใช้นั้น คือจะมีระบบประปาที่สูบน้ำจากลำน้ำ รวมทั้งใช้น้ำจากน้ำฝนร่วมด้วย ที่นี่มีการเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และก็ปลูกผักกินเองด้วยครับ และชีวิตการเป็นอยู่ของนักเรียนที่นี่นั้น ก็ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานหรืออยู่ในระดับชั้นประถมศึกษา และอีกอย่างนะครับ ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือในพื้นที่ จึงทำให้เราสามารถปล่อยใจและใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข และทำให้เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องวุ่นวายจากโลกภายนอก
รวมเป็น ข้างใน พอพานตามด้วยข้อที่สี่ใครได้ อ่ะลองดู
โดยครูจะเลือกคำในนี้มา พลเมืองค่ะ
อืม
นี่กระตกขึ้นด้วย